สวัสดีครับ พี่น้องครับ พบกับตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้
เออ ฝากช่องเจ้าของติล่ะ เอา
ช่องรังสิมันต์ลำเพลิน
เอาติล่ะ
Official ครับ
เนี่ย
สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ พบกับช่อง <laughs> ฟุกพงศธรลำเพลิน Official ครับ
สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ ผมพบกับน้องเงาะน้อยลำเพลิน Official ครับ
ไปเฮ็ดหยังมามื้อนี้ ไปเฮ็ดหยังมา
แก้ส่งครับ แล่นอ้อมโดมครับ
เป็นจังได๋ แล่นมาฮอดไส
ก็แล่นอ้อมโดมเลย แล่นอ้อมอาณาจักรสาวน้อยเนี่ย
แม่นบ่
มีจักไร่จักไร่แล่นเบิด
จักรอบ
รอบเดียว เอาหยังหลายรอบ
เอาหน่อย สามรอบ
สามรอบฝนบ่เซาเด้ ฝนเซาดิ สามรอบมีแท้
นะครับ
แต่หมู่ถือกล้องสิแล่นนำอะเป็นลมครับ
นี่
บ่เด้อ บ่เด้อ บ่ได้เป็นหยังเด้อ
เป็นหยัง
เออ
เบิ่งหน้า
เป็นหยัง
เอาหน้าคือแดงเดี๋ยวบ่เบียงอะ
ฮะ
หน้าคือแดงเดี๋ยวบ่เบียงอะ
เอาตั้งแดงมันแดด
บ่
แม่นตั้งแดด
มันแดด
โอ้ย พี่ฟุก คนอยู่ทางใดครับ
คนอุบลครับผม อำเภอนาจะหลวยครับ
นี่
สวัสดีครับ ผมคนร้อยเอ็ดครับผม
เขาถามไป
ยังบ่ทันถามอยู่
เขายังบ่ถามอยู่ อ่ะ เป็น
เอาถามแม่ ถามแม่
ถามมาดิ
เป็นคนอีหยังนี่
ฮะ
เป็นคนละครึ่งครับ คนละครึ่ง
คนจังหวัดไหนครับ น้องทิวครับ
คนจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
นะครับ บางคนอาจสิบ่ฮู้ชื่อนะครับ
101
แต่สมมุติเอิ้นเงาะน้อยเนาะ บางคนก็ยังบ่ฮู้ชื่อ
เอาเงาะน้อยนะพี่น้อง
นะ เดี๋ยวบ่ อาจสิเอิ้นทิวเป็นหยังไง มีปัญหาบ่
บ่มีครับ ครับ
นะครับ น้องเงาะน้อยเฮานะครับ ฝากกดติดตามช่องน้องได้เด้อครับ
ครับ
คนเก่ง คนมึน คน
ตัว
อันนี้บ่แม่นละ อันนี้บ่แม่นละ อันนี้บ่แม่นละ
คนสวยเติมเอง
นะ
อันนี้บ่แม่นละ
นะครับ นี่ครับ ตอนนี้บ่ได้เฮ็ดหยังครับพี่น้อง บ่มีหม่องอยู่
นี่ นี่ นี่
นี่ บ่
นี่ให้
อันนี้ของมากินข้าว
ครับผม
ไปตามอีกกับมือเลยเนี่ย
เอาปลาแดก
แม่นบ่
เอาปลาแดกเข้าในห้องแอร์ครับผม
พี่น้องครับ รถเปิดแอร์นะครับ เปิดแอร์แล้วเอาแจ่วปลาแดก
เข้าแล้วหิวข้าวเนาะ
ฮะ
มาพากันหิวข้าวกัน เฮ็ดกับข้าวสู่มากิน ซื้อฮอดเนื้อ ซื้อฮอดลูกชิ้น
เนื้อมัน เออ มันก็เนื้อนะ เฮ็ดจากเนื้อนะ
ช่วงนี้มันบ่ได้สนแล้วแหละ มันอยู่นำข่อย มันอยู่นำข่อยโดนหลาย
แม่นบ่
แม่น มันอยู่นำข่อยโดนหลาย มันซ้ำรถซุมมันแหละเดี๋ยวนี้ บ่แม่นรถข่อยละ กุญแจข่อยถิ่มไว้อยู่ห้องนี่ บ่เชื่อผู้ใดสิขี่ก็ขี่
ไป
มันยังมีเลย
อะไรนะ
เออ เดี๋ยว
มันกินข้าวอยู่ในรถ
เปิดแอร์พร้อมเด้พี่
เปิดแอร์พร้อม
สวัสดีครับพี่ปอครับ
กูก็เฮ็ดดีเฮ็ดเลิศเฮ็ดประทับใจแท้
ตำแก้วมาว่างันนี่ครับ
เออ
ตำแก้ว
แท้ เอาซะนี่ เจอกัน EP ต่อไปพี่น้อง คลิปนี้ล่ะ ตามไปเบิ่งเลย ถ้าบ่เบิ่งก็แล้วแต่ จบ
เราอยากกินข้าว
แม่กินข้าวไหมครับ
แม่ครับ สวัสดีครับ
เอาทำท่าเปิดไมค์นะ ทำท่าเปิดไมค์
ผมตำแจ่วปลาแดก
ทำท่าเปิดไมค์ ทำท่าเปิดไมค์เร็ว ทำท่าเปิดไมค์
หันกล้องไปทางนั้นบ่ได้เหรอ
บ่ได้ตัดต่อได้ เห็นเดียว
เอาลงแม่ คนถ่ายคลิปแม่
ป๊าดสู
สวัสดีครับ
หยังพี่เปา
คือเฮ็ดดีเฮ็ดเลิศเฮ็ดประทับใจแท้ กินข้าวอยู่ในรถ
สวัสดีพี่เปาครับ สวัสดีครับ
ตำปลาแดกอย่างดี
นี่แหละพี่น้องวงการบันเทิง
ตำปลาแดกครับ ของแซ่บ โอ้ย เมีย เมียสลัดนี่
โอ้ยเนาะ โกดเอ้ย โกด
เติมบ่รถ รถซั่วน้ำเติมนี่เนาะกูว่า สตาร์ทรถนอนซุมื้อเลย
รถผม
รถกูคันบางแง่กูก็ยังบ่กล้าสตาร์ทรถนอน เนี่ยมันเสี่ยงนะ มันช่วงนี้เซฟ
พี่เปาไปเติมเลยหน่อยนี่
อันนี้เจ้าพากันกินข้าวตำแจ่วมา
เดี๋ยว เดี๋ยว
พี่เปาจะพากันไปไหนนี่
กินข้าว
จะพากันไปไหนครับ
ไปซ้อม
ซ้อมไส
บ้านหลังใหญ่เด้ ถ่ายคลิปพร้อม
เอาเริ่มต้น
เอาไปพุ่น ใหญ่ๆ ไปพุ่นเลยเนาะ
ไปพุ่นบ่กัน
บ้านบอส
สิคักอยู่นี่
เอาไปนั่งกินอยู่บ้านบอสไป
แม่นๆ ไปๆๆ ลงไปดีกว่า
เส้นอยู่ในรถ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ จะได้ลงจากรถไปซ้อม
เขาเด้อนั่นน่ะ
ครับ
รถต้นน้ำดอกตามรถ
โอ้ย
โอ้ยเนาะ เกือบตำ นี่ครับ รถน้องชาย น้องต้นน้ำนะครับ ไปบ้านหลังใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ย ลงจากรถก่อน ปลาแดกไหม ตามไปครับ ผู้ใดเนาะนี่ คุ้นๆ วะ โอ้ย ว่าแต่ผู้ใดครับ มันแต่ตื่นมานี่ เบิ่งทรงแล้ว มาฮอดดนไป
นี่แหละครับ ก็ต้องมามองหันนี่แหละ
ขอบคุณครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ ที่มอบให้นะครับ สำหรับ FC บ้านฮัก น้องไดมอนด์ ฤทธิไกรครับ ตอนแรกโอนเงินมา โอนมากะบ่บอกก่อนเนาะ ตื่นว่าแต่เขาเจ้าโอนผิด
ซ้อมเหรอคะ
นะครับ
นี่แหละ มานี่แหละ
พี่วัด ผมกินข้าวแล้วครับ ไปกินน้ำเนี่ย ขอบคุณ เอา <laughs> โอ้ยเนาะ ขับรถเนี่ย เอาไปซ้อมมาแล้ว เขาจะร่วมตัวกันนำ โอเค โลโก้ปีก
บ่แม่น บ่แม่น มันพ่อพี่ตัวนั้น หันหน้ามาหาบักอ้าย
โอเค สวัสดีครับ
ครับ ครับ
ได้
อุ้ย พอดีเลยลูก ถือกล้องให้พ่อนำลูก พ่อจะจีบสาว
ลาดังเอ้ย
หมู่บ้านนี่เอาไอ้ปลายมาล่ำให้ บ่เป็นตะเล่น เล่นเอง
เอาจัดไป ลาดัง
แล้วพ่อจะมาถึงหม่องบ่
ลูกบ่ฮะ
ปทุมมา
แม่ลูกติ ด่าลูกแม่นั่งด่าลูกแม่ เป็นขี้ข้า
เป็นขี้ข้าทาสใจ
สงสาร
สาร
มันต้องมีอย่างนี้ด้วย
มามื้อนี้
ที่เท่า
บ่อยู่นี่ สิหยอกนี่ สิลองใจ
ลูกตาได้แหละ
ว่าสิเป็นคือคำคนเขาซาหรือบ่น้อเจ้า ว่าแล้วเอาตนเขา เอ้ย
ที่มันไม่เล่น
หัวเล่นอยู่นี่ โอ้ย
อยากสักกันแล้ว
เดี๋ยวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ